ปัดนี้เป็นครั้งที่66ตรงกับวันที่14มกราคม2569ครับเจ้าหน้าที่วักรบันทีรักขอเป็นวาจาสาธัญพุทธมนตร์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแต่องค์พระกรรมปฏิจารย์เจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุ่นหลวงปู่เป็นเดชลวงปู่ศิลาต่อทั้งครูบาอาจารย์ทุกเป็นเจ้าของวิชาจีนนันทีขอเทพเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาดูวัฒนาในการสวดสัยยาอกองครับเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเจ้าทั้งหลายจงโปรดจงบันดาลให้จิิตตตขอออง้าาาาเเจปป็นนสสมมธัักกยรรแ่่ไ อดส่วนมนมเจวดาสมันตาจักกาวาเลสุอัตตาการัญตุเทวตาสัตตมามุนีราชสัจุนังตุสักข์โมกตังสัเกกาเมจารุเปชีริสิกะรัตเตจันตะลิเกวิมานนติเปรัตเตจักาเมตะรุวานาคาหานิเฮหะวัตุเมกิเตปุมมัตยันตุเทวชลธาตะละวิสเมยักขะกันตะปะนาคาตินตันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจจานังสาโตโอมิสุนันตุทำมัสส מנ ะกาโรยัมพันตตาทำมัสส מנ ะกาโรยัมพันตตาทำมัสส מנ ะกาโรยัมพันตตา นะโมตัสสะภะคะโตะนาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะโตะนาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะโตะนาโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจคิยาคตานติเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวะรังอิเตนะสัจจวัจเจนะสติเมหูตุสัพพทานนติเมสานังอัญญังพโมเมสานังวะรังอิเตนะสัจจวัจเจนะสติเมหูตุสัพพทานนติเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวะรังอิเตนะสัจจวัจเจนะสติเมหูตุสัพพทานบทสวดมหาการิจโกนาโถอาทิกาติกาคาถา มหากาลนิโกนาโทหัตยาสปปะปานียงปุริวาปารมีสปปะปโตสัมปบุตตะวังอิเตนะสัจจะวเจนะมาหุตุสัพพุปตะวามหากาลนิโกนาโทหิตยาสปปะปานียงปุริตวาปารมีสปปะปโตสัมปบุตตะวังอิเตนะสัจจะวเจนะมาหุตุสัพพุปตะวามหากาลนิโกนาโทสุกยาสปปะปานียงปุริตวาปารมีสปปะปโตสัมปบุตตะวังอิเตนะสัจจะวเจนะมาหุตุสัพพุปตะวา วัสุ่นมาสมัยสุดเอวามเมสุตังเอกังสัมมัญญาปราวาสักเกตสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงห้ามะเนมหาตาภิกขุสังเกตนาสติจิงมรรจัมติหิภิกขุสติหิสัพเพหวะอัลลาหันเตหิตทสศหิจัโลกาตตุหิเทวตาเยปุเยนาสสันนิพพติจารุนติภะคะวันตังทัสสัญญาภิกขุสังคัญจัตตาโขจตุนังสุตตาปัสกาจิกานังเทวานังเอตตะท้าโอติอายังโถตาอายังโคปักวา สังเกตสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงข้าวันนีมาตามพิคุสังเกยันติสิงห์บรรจัมติหิพิคุสติหิสเปวะอรันติหิทัศสหิจารุกะตาตุหิเทวตาเยห์ผู้ยานาสันนิวิติตารุติพระกรังตังทัศนายะพิคุสังกัจญาณุนามายามปิเยนะพระกวาเอนุปะสังฆะเมยามะอุปะสังฆะมิจวะระกขัโตปัสสันติเกปัจเจกกะตาสเสยยะมาติอะทะโคตาเทวตาเสยยะตาปิมานามะทะละวาปุริโสสัมมาทิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาทิตังวาภาหังคัมมิเชยยะเเเอววะะมสสุุาาต เอเวสุอัตตะลาอิตาภะกัวะโตปุระโตปาตุรงสุอัตโขตาเปวตาภะกัปตังภะิวาติจวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาภะกัปโตสันติเกอิมังคตังอปัสิมหาสัมมาโยปะวะนัสมิงเสวะกายาสมาคตาอาะคะตัมหะอิมังตัมมะสัมมะยังภะกิตาเยวะอปะระจิจัตสังคติอัตโกอัตบาลาเทวตาภะกัปโตสันติเกอิมังคตังอปัสิตตะปิกโกตะมาตตังสุ จิตตังอัตโนอุทุกขะมันสุตตาลติวะเนตานิกะเอตวะอินทิยานิลักติกันติตาติอัตโขอปปราเทวะตาปะกะโตสันติเกอมังกาตังอาปัสิเจตวากีลังเจตวะปริกังอิทักกีลังเอโอหัจมะเมชาเตจารันติสุตตาวิมลาตาจคุมตาสุตันตาสุสูนักติอัตโกอัปปาราเทวะตาภะคะโตสันติเกอิมังคาทังอาปัสิเยเกจิพุตังสรณนักตาเสนาเตข้ามิสันติอปายะภูมิกปะหายามานุสังเทหังเสวะกายัง อริปูเลสันติติอจขโภควาพิฆุอมาเตสิเเปุู้ยนั์พิกเวทัสสะสุโลกะตาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติปะถาคาตังทัสศนัยยะพิกุสังกัญยเยปิเตพิกเวอาเฮสุงอาติตะมัตทานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปภควันตานังเอตตบรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเฮสุงเสยตาปิมายังเอตระหิเยปิเตพิกเวตาวิสันติอาฆาคตะมัตทานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปภควันตานังเอตตบรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ว่าวิสันติเสยยะถาปิไมหังเยตะระหิติติกิสามิภิกเวเตวะกยานังนามามิติเตยิสามิภิกเวเตวะกยานังนามามิเทิสามิภิกเวเตวะกยานังนามามิตต่งสุนาตาซาทุกังมานัสิกะโลตาปัสสิสามิติเอวัมปันเตติโกเตภิกุปะกัโตปัญจโสสุภะควะเอตะทะโวจะสิโลกะมนุสยก์กสามิยะตะปุ่มมาตะท,ทัสสิตาเยสิตาคีริกะพลังปะหิตาตาสมาหิตาโพตุสีหาวะรัรณีนาโรมหันซาภิสัมพุทโณ โอทัตมะนาสาสุทธาวิปัสสนานาวิลาวินโยปัญจสเตยตวะวเนกาปิละวัตเวตโตอมัจจิสัตาตะวเกสตะเนระเตเตวัคยาปิกันตาเตวิชานาตาภิโวเตจะเอาตัปะมังกุสุตตะวะพุทธศาสานางเตเตเตสัมปาตุลาหุยานังอมนุสานะมัตสานังอเปเกสัตตามัตสุงอสหัสังอัตอาสัตติงสัตังเอกสหัสสานังอมนุสานะมัตสุงอเปเกนตัมามัตสุงทิจาสัพพุทธาหง ตัานจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตตมานะจักุมารจตโตอมติยิสัตาสัพเพสัตตเนระเตเทวะกายะปิกตาเตวิชานาตะปิกโมเตวหังกิตตยิสามิกิอหิอนุปุ佛โสสัตตสหัสสาวะจักขาภุมมากาปิละวัตวะอิติมโตทิฏิมโตยอนัมโตยะสัตจิโนโมทัมนาพิกขโมพิกลังสัพพิทิงวนังชะสหัสสาวะเหมะวะตะยักษานันนาตะวันิโนทิมโตทิฏิมโตนัมโตยะสัตจิโนโมทัมนาพิกขโมพิกลังสัพพิทิงวนัง ตาตาคิลาติสหาสายขานันนตะวัน in er ิโนอิติมตโตชุติมโตนะมนาตัวจัตสัจจินโนมตัมันาภิกขุงพิการนัตวิติณกนังอินเจเตโสลัสสะหาสายขานันนตะวันิโนอิติมตโตชุติมโตนะมนาตัวจัตสัจจินโนมตัมันาภิกขุงพิการนัตวิติณกนังเวสามิตราปัญจสตายขานันตะวันิโนอิติมตโตชุติมโตนะมนาตัวจัตสัจจินโนมตัมันาภิกขุงพิการนัตวิติณกนังกุมภิโลลาสักขะหิโกเวปุละสันิเวสานังปิโยนางสัตตะสหัสัง ยักขานังปัญญรูปาสติยุมพิโรราชักโสปการสมิติงวนังผู้ิมาจัติสังราชตตะรัถปัสสาสติคันทะพานังที่ปติมาราชยัโสปุตตปิศาสะพาวงจนะมามาปลายทีมัโตทีติมโตนั่จัามธันานาปิโวิกาสมิติงวนังทักิณาจัติสังราวิรุณโหตัปปัสาสติคุมพันธังที่ปติมาราชยัิโสพุตตปิศาสะพาวงจะนะมามาปลายที่มโตทีติมโตนั่งจัราชยศมธัฒมานาปิโกวพิกาสวิติงวนัง ปัจจ well, ิมัจัติสังราชาวิโรภโกปัสสาสตินาคานังทีปติมาราชายัสสตโตพุทธปิตาสภาวะโงงจนำมาะปรายที่มันโตชุติมันโตน้งตัวชาสัจจินนโมทัมมานาภิกขโมภิกนังตะวิติงขนังอุตตะลัญจัติสังราชคุเวโรตปัสสาสติยาคานังทีปติมาราชายัสสตย์สุทธปิตาสภาวะโงงจนำมาะปรายที่มันโตชุติมันโตน้งตัวชาสัจจินนโมทัมมานาภิกขโมภิกนังตะวิติงขนัง อุริมะทิสังทตตะละโตทกิเนนะวิรุณภโกปจิเมนะวิรุปภโกภะเวรุตารังทิสังทตตโรเตมาราชามมาตาเจตุโรทิสาสันทะละมานาอัตตสงวาเนกาปิละวัตเวเตสังมายามิโนตาสาอากูวจักิกาสัทถามายากโเวิุเวนิยุปิภูจะวิภูโตสหัสันทะโนกามาเสรโตจะยินุมันทุนิมันทุจปนาโตโภภะมโยจะเตวสุโตจามาตติจิตจเสโนจักันทะโพนโรราชาโนสโพ อากูปัญจสิโกเจวติพุรุสุริยวัสสาเอเจจันเยจาราชโนคันทับปาระตหราจุปิโมทามาราปิกมุภิกรังสัพติมณังอาถาคูนาภระสานาคาเวสาลาสหะตันจกาธรรมภัสสะตะลาอากูปายาคาะยาติปิยมุนารัตตะรัตจอาอากูนาคายาสสสิโนเอลาวันโหนมหานโขโสปกาสัมมิติมณังเยนาคะราเจสหาสาหะลันติทิปาติจาปกิวิสุทธะจักูเวหายาสาเตวะนะมัชะปัตตาติตาสุปันนาอิติเจสนามังอภยันตถานาคะราชานามาสิ สุปันนาโตเขมามากาเสกพุโตสันหายวาจาหิอุปวะหาันตานาคาสุปันนาสารณมากังสุพุตังจิตจิตาวะทิละหะเทนะสัมุตังอสุราจิตาปาสะโลวาสะวัตเสตอิติมโตยัสสจิโนกาลกัญชามาพิสมะอสุราเทนะเวขาสาวิตริติสุติติจัปภะหาโนณมุจิสหสันจันจัปฏิปุตราังตเปเวโลจนณมักาสันหิตวะระดิงเสนังวลาหุปัตตะอุปภะหากันมุง สัมมาโยธานิปัตตันเตภิกขุลังสมวิติงวนังอาโปจะเทวาปฏิปิจเตโยวายโยจตางคานุวาลุณาวานุณาเทวาโสมจักยัสสัสสะหะเมตตากรุณากายิกาอาโปเทวายัสสติโนท้าเสเตย่าทากายาสเปนนันนัตตวานิโนทิปโตทุติมโตนัมโตท้าสติโนวัฒนานภิกโกภิกนังสมวิติงวนังเวทุจะเทวาสาวีจสะสมาจะตุเวยเจมัจันทะสุปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุยะมาคูปุรักิตาตัคขตานิปุรักิตวาอาคูกันทะวะราหกา พรสูนังวาสะโวเสโตสะโกปะกัปุรินทัตโตทัศเสเตยัสตะกญาสเปนานัตตะวันิโนทิมโตทุติมโตนัมโตจะสติโนมบธรรมนามพิคมุงพิการสัพพิจงวังอาถากรูสะปูเทวชาลามักติขาริวะลิจกาจะโลชาจะอุมาปุพะนิพาสีโนวะรุณาสะธรรมจะอตุตาจะอเนจกาสุรยะลุติจราอากูวาโกวาสะวะเนสีโนสะเสเตยัสตะกญาสเปนานัตตะวันิโนทิมโตทุติมโตนัมโตจะสติโนมบธรรมนามพิคมุงพิการสัพพิจงวัง สมานามาสมานามนุสสมานุสสตมาคิตาปตุจิกาอาคูอาคูมโนปตุจิกาอาถาคูหะระโยเทวายจะโรหิตะวาสีโนปารักามาปารักาอาคูเทวายสัสสีโนท้าเสเจสัากายาสเปนันนัตบันนิโนทิมโตทิติมโตนัม่งจสเจตจินนองะทั้งมณามพิโกพิกระนังสัพพิจินนังสุกากะลุมะอาลุณาอาคูเวค้านาสาสหโอทาตไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักะนยสัจสีโนทัตนะยังอาคาปจุนโนโยทิสะอภิวัสติ ทัศเสตยทัศตากายาสเปนานัตตะวันนิโนติมโตทิฏิมโตนัมโตเจตจินโมวัมถามนังพิโกมุพิกขรณังสาวิจินังเคมิยานุติตายามะอัตกาจจะยะสัสิโนสัมพิจกาลามาเซตารูตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอากูอาตาโกปะละนิมิตาทัศเสตยทัศตากายาสเปนานัตตะวันนิโนติมโตทิฏิมโตนัมโตเจตจินโมวัมถามนังพิโกมุพิกขรณังสาวิจินัง สันเถเถเถวานิกายาสเปนานะตับวันโนนาวันวะเยนะอาไกจุงเยจันเยสะทิสาสะหาปาวุตจัตติมะกขีลาโอคะลินทะมะนะสะวังทะเกโมคะตาลังนาขังจันทะาวะจันทังวะอะสิตาติตังสุปมาปะโนโตจะตุตาอิติมะโตสะหะสันนังกุมารโอตินโสจะโสปะคะาสมิตริณังสหัสสะพรมะโรกานังมาพรมะพิติทติอุปปันโนทุติมะโตพิสมะกาโยยัสสิตโตเพสเจจจะอิสระอาโคอันเจกะวะสะ วัติโนสันเตจะมัชโตอาคาปาริโตปริวาริโตเสจะตเปะอภิกันเตสินเตเทเวสภามเกมาลเจนาภิกามิกันปันสะกันหัสะปันวิยังกันเหสักันหาตะปันทตะลาเกนะปันทะมัตุโอสัมมันตาปริวาเลตะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตาตะมหาเศโนกันหาเสนางอเปสยิปานินาตะละมหาจะตะลังกาตวานะไประวังยะถาปะพุชโกเมโคตันเรยนโตสัมวิจุโกตตาโสปันจุทาวติ สังกุตโรอัสสยังวัสเสตันจัสปังกปิญญาญาบวกิจมานะจักุมาตตโตอมาตยิสัาสัพเพเกสตตเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาจะภิกโรเตจะอัตปะมกรุณตุตวะพุทธสศาสนานัณตีตะละกหิปกามงเนสังโรมัติอิจยุงสัพเพวิทิตะสังขามาภะยาติตายัสสิโนโมทันติสหรปุเตหิปาวะกาเตเะเนสุตาติบทสุจุลชัยยะปอร์ละก่อนนโมมีพุทธเตชะสาวรัตนตยะธรรมมิกาเตชะปัสสิติปัสสิเทวานาลยะมะ ปลา abad, יר, ป,ป aya, าละยะเมสุลาภิกิพุทมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีรักกาสมุตธาภูตุงคังคาจะสัพพมะใจยะปสิทธิปวันตุเตชจยะใจยะตะลานิทละทาลานิอุตตติอุตตติตะทินาทีใจยะใจยะกาคนละตนละนิสัยในิไลสายเศนาเมรุตราชพลนอราชีชจยะใจยะคัมพีราชสมพีนาเกินทนาคีคือศาจจะภูตากาลี ไตยไตรยทุนน okay. yeah. okay. no ิมิตตาโอคีไตรยไยสิงคีสุขาตาณมุขชาไยไตรยวดุลนะมุขสัตตาชตยไตรยจำปาทิคานาคะกุละคันทกชยไตรยคัจฉคุนตุลงตุกะละผุชงสีหะพยัคฆ์ทีปะไตรยไตรุลนะมุขะยาตาทิตติเตเสนนาลีปุณะสุตินาณอรดีชยไตรยสุขาสุขาจีวีชตยไตรยเถรณีสัเดสัทธาสุทยย ชยะชยะทะระนีสารตินสตาชยะชยะมังกราลัญญาพระวเกชยะชยะวรุณยะเขชยะชยะลักขเสภุสุระภุชเตชาชยะชยะพมเณทคนาชยะชยะราชาทิราชใจชยะชยะปตวิงสปังชยะอะระหันตาชายะปเจกพุทธสาสาวังชยะชยะมเหสุโรนะโรหะลิงเทวาชายะชยะพมาสุระโกชยะชยะนาโกวิรุณโกวิรรปโกจันติมาละวิ อินโตจัเนนะเวนะตัวโยจักุเวโรวะลุนปิจะอิกิวายุปะจุนหกุมาโรทัตตะรัตธโกอัฏฐานะสมะหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสภาทัดเยะราโมพระวันตุเตชยธะรโมจะสังโฆจัตสสะปาโลจะชัยักังเอเตนะชยะเตเซนะชยโสตีพระวันตุเตชยะเอเตนะพุทธเตเซนะโหนตุเตชยะมังคลัง ใจโยปิพุทธสัตสิริมตโตอยังมารสัจจะปาปิมตโตปราชโยโคตยมโพธิมเทปโมทิตาใจยะตตาพมักขณาไมหิสิโนใจโยปิพุทธสัตสิริมตโตอยังมารสัจจะปาปิมตโตปราชโยโคตยมโพธิมเทปโมทิตาใจยะตตาสินทักขณาไมหิสิโนใจโยปิพุทธสัตสิริมตโตอยังมารสัจจะปาปิมตโตปราชโยโคตยมโพธิมเทปโมทิตาใจยะตตาเทวักขณาไมหิสิโนใโยปิพุทธสัตสิริมตโตอยังมารสัจจะปาปิมตโตปราชโยโคตยมโพธิมเทปโมทิตาใจยะตตาสุปันนค ใจโยปิพุทธศาสนสิริมตอยังมาลัสัิจปาปิมตปราชโยโภตยมโพธิมเทปโภโมทิตาเจยะจตานาคคนามเมหิจโนใจโยปิพุทธศาสนสิริมตอยังมาลัสัิจปาปิมตปราชโยโภตยมโพธิมเทปโภโมทิตาเจยะจตานาคขณาเมหิจโนชจยันโตโพธิยามุเรศกยานังนังทิมตโนเอวังตวังมิทโยโหยิเชยสุเชยะมังคเิอปะริจิตะบาลังเกสิเสปะทบิปะกกเลอภิเจเกสปะพุจาังอัคคปโตปโมตติจุมากะนัง สูมังคลังสุปปะตังสูที่ตังสุกโนมุมุตโตจัสวิตังพุทธเจ้าทีสุปตะกินังกายกรรมังวาจังกรรมังปตะกินังปตะกินังวัลกรรมังไปนีิเตปตะกินาปตะกินานิกัรตวนะนับปันตเตปตะกินเอเตอัตถาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอะโลกาสุกิตาโหตะสาสัพเพหิจับยาติปิสุนันตุปนโตเยเทวะอัสมิงฐานเนอธิกาอัตตาทีกายุกาสตาหุตุสุกิตาหุตุสุปตะปตาละกันตุสัพปสัตตานังละกันตุตยิสัสาสนัง กายาการจิปัฏฐาเตสังสเพปุเรนตุมโนละถายุตะกาเดปวัสสันตุวัสสังวสาวะหะกาโลคาจุปัฏฐาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอะรหันตุยะถาละหัง อดสวดธรรมนิยามะสุดตังเอวเมสุตังเอกังสำมัญญาะควาสาวะทิยังวิหารติเจตวนเนอนากะเป็นทิจักสาอาราเมตตาตัดโกปะควาพิกุอมัเตสิกิกะโวติปัตันเตติพิกุปะควาโตปัญจโตตุ้งปะควาเอตตะทโบจะอุปาทาวาพิกเวตาตถาคตานังอนุปาทฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสตานตุตัมมติตตาตัมมนิยามตาสเปตังการานิจติ ต่างตถาคตโตอภิสังพุจติอภิสเมติอภิสังพุจิตตวะอภิสเมตวะอจิคเตเจเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิบารติวิปัจจติอุตนีกลโรติสเปสังคารานิจเตอปปาทาวาพิกเวตตาคตานังรุปปาทาวาตาตาคตานังทิตาวสสตาตุตมะติตตาธรรมะยามตาสเปสังคาราทุขาติต่างตถาคตโตอภิสังพุจติอภิสเมติอภิสัพุจิตตวะอภิสเมสเมตวะอจิกเตเจเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิบารติวิปัจจติอุตนีกลโรติ สเปสังฆราทุกขาติอุปาทาวาภิกเวตตาคตานังอุปาทาวาตาตาคตานังทิตาวตาตาตุตมัติตาตาธรรมะนิยามตาสเปตัมมาอนัตตาติตังกะคาโตอภิสัมพุธติอภิสเมติอภิสัมพุชติตวะอภิสเมตวะอตติเกเติเตเสติปัญญาเปติปัญญเปติวิวัรติวิปัสสติวอุตนิกโรติกสเปตมานัตตาติอจิตะบวบจักปะกวาอันตะมะนาเตภิกขุปะะโตปะจัติจังพินันทุนติ อสวดพระเทกะรัตตาาถาแปอาตีตังนานวาพระเมยะนิพปติกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามพิถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ปึงประวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีจำปะเินาังอปัตัญจอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาอัจจุปันนัญจะโยธรรมตัตตาสวิปัสสติอสังหิลังอสังหุปังจังพิถามุปปุโรหเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดข,ขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้มไม่งอนเงายอแขนแก่เขาวควนรพราะฝนอากาศเช่นนั้นไว้อันเจวะกินจับมาตัปังโกโกชัญญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้กายจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะอิโนสังฆะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา,า,นาเนนาานาพราะการปัดเพียงต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามาบยังมีสําหรับเราเอวังวิหาริม,มาตาปิงอโหระตมะตันทิตังตังเวพัพเทกะรัตโตติสันโตอติกเตมุนิ ผู้นี้ผู้สืบบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเป็นอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกางวันการคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมอดส,สวดธรรมะส,สังเวคะปัญจเวคคณะแปลสัพเพสังขลานิจาสังการคือร่างกายจิตใจและลูกตานาตามทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ทิ่งเกิดข,ขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังาลาทุกาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปตานาตาม,ามทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธรรมานตตาสิ่งตั้งยทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและวไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมะระนางมามตามตายเป็นของยั่งยืนมะวัดสมมังวะยามะมะลิตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแทม้มนะระนปิโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมะอนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนางเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะโกลที่จะสังเวกอะยังกายโยอะจิหลังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนขันสัจตะวิญญาณถุนโตขันเขาขิงเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทาปัตตะวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงกะลังอิวะปัดจุตจังว่าท่อนไม้และท่อนปกนนิรนัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังคาราสังคา,งคาทั้งหลายไม่เที่ยงหนอะอุป,ปทาวทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเติมไปเป็นธรรมดาอุปปจิตวะนิรุจนติ กัรเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุจะมาริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวาหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาติเมเอะทั้งสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยพอเสดเมื่อตายยังกินจิยังกินจิกุศาลังกำลังกับเพหิ ระเตหิกตังปุญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิิธาเนอนิทิคาตาทีกายุกาสัทธาหุตุทุกิตาหุตุทุกขะปมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุตุทุกขะปมุตจันตุสเพยาติกาทุกิตาหุตุทุกขะปมุตจันตุสเพย์อะติกาทุกิตาหุตุทุกขาปมุตจันตุสเพย์สสาสเพย์ะขาสเพเปตาทุกิตาหุตุทุกขะปมุตจันตุสเพย์ะอาจาริยุปัชชายะทุกิตาหุตุทุกขะปมุตจันตุ สัพเพนัตขัตตาทุกิตาหุนตุทุกขะปมุจจรูตุสัพเพเทวาทุกิตาหุนตุทุกขะปมุจจรูตุสัพเพสามะติดังสามลิขิจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตกันติเมยะอิติปะกวานะโมโพธิสัตโตกันติเมยะอิติปะกวานะโมโพธิสัตโตกันติเมยะอิติปะกวา ปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุกเพกะเดโปติกเดตะหิงดะหิงตาธรรมะธานีนะพระวันตุปุติตาสัตติงกตลงเตตะวิหาราราจเตเชราจามัจจานามกาจะปิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาคามาจจะเจสานิขมาจจะอิสราหลังปานาภูตาสุปิตาพ่รตุเตชะราผู้จาอปิตาอันทัสัมภวาสังเสติจัตตาอัตโวปปาติกาลิจานิกังธรรมะวังปติจเตสเพริพุทธศัพท์ปโรตุสังเกยัง ทาตุจีรังสตังตัมโมธรรมตาาจะปกราสังโฆโหตุสัพพะโวะอัธยะจะหิตายะจะอัมเหลักขุสัตตัมโมอภเพปิกรรมะจะนิโรสุติงสัมปาปุเนยานะวัมเมอริยปเวทิเจสัมปสันนาสันตุสเปหิปานิโนพุทธสาเสนสัมมาทารังวเวชันโตกาเรเทโภปวัตุอุทิปาวายะสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตจังนิจังลักขันตุอุตจังเอวังธรรมเณราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุเยเธอคาถาบทงเทวราทุกขปัจะจารนีทุกขาปยาปะจารนีปยาโลกปัจปจารนีโสกหัวตัวสเพปิปานิโนเอตาตาจะอเมหิสัพปังบุญญาสัพปังเทวสเปเทวานุโมตันตุสัมปัสสัมปติจิจิอัตานังทัตันตุสัตติัตถายะสีหลังละกันตุสัพพทาภาวนาภิลาตาหัวตุสัพพังสุปังกลังละกันตุสัพพเทวตาสัพปุานุภาเวนาสติหัวตุเนนตังหวตุสัพพังสุปังกลังละกัะตุสัพะ วันตุสพังตูสังกัลังรักันตุสปัพตปุตตาสปัะสังขารุภาเวนัสติวันตุนังตรางสเพพุทธาพระปัปตาปเจรินื้อย่างมาังตานจัตเจเจนรักขังมัตมิสัพะโสสเปพุทธาพระรัปตาปัจริญนิอย่างมาังตานจัตเจเจนรักขังมัตมิสัพโสสเปพุทธาพระปัตาปัจจิกนิอย่างมาังตานาจัตเจเจนรักขังมัตมิสัพโสสเพพุทธาพระรัตาปัจจินิ้อย่างมาังตานาจัตเจเจนรักขังมัตมิสัพะโส สัพเพวุตตาปรปลพตาปัจจกนิยามนังตานาจัดเจเจนะลักษังพัตมิสัพปะโสสัพเพวุตตาปรปลพตาปัจจกนิยามนังตานาจัดเจเจนะลักษังพัตมิสัพปะโสสัพเพวุตตาปรปลพตาปัจจกนิยามนังตานาจัดเจเจนะลักษังพัตมิสัพปะโสสัพเพวุตตาปรปลพตาปัจจกนิยามนังตานาจัดเจเจนะลักษังพัตมิสัพปะโส ด้วยอำน,นาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขออนงค์ข้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางาสิรธิ์ิณุปพระบรมราชินีนาคพระบรมราชชนนีปันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์กะลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะปรีมมงคลแก่ข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชิบมันชอบทำคำว่าไม่มีอดจากจ้าจงขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้กัปเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมกาสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุภาพนาสาธุการในวงมรสนี้อดปสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งวงกลมไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเจตีทั้งฝ่ายทายและฝ่ายลาลุมทั้งป่ายตรงคนทั้งปนที่สามสิทธิอัมเบรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธิฏฐิอุปาถิศสิทธิอัมฤตผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและบูชาาททุกกปรระเอ